สวัสดีครับเพื่อนนักลงทุนทุกท่านนะครับ ก็พบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกห้า นะครับ วันนี้มาเร็วนิดนึงพอดีช่วงเช้ามีเวลาว่างก็เลย มานั่งทำสแกน หุ้นนะครับ แล้วก็วางแผนการเล่น มีหุ้นที่น่าสนใจมานำเสนอให้เพื่อนๆเพื่อเป็นกรอบแนวทางในอาทิตย์หน้ากันนะครับ ก็ตัวแรกก็ตามที่ขึ้นอยู่บนจอตอนนี้นะครับ บี ซี พี นะครับ ในภาพมุมกว้างนะครับ จะเห็นได้ว่าเขาเป็น เทรนขาขึ้นอยู่นะครับ เป็น up trend นะครับ up trend ตอนนี้ก็ มีการ หลังจากที่มีการขึ้นไปสูงสุดแล้วทำ new high นะครับ แล้วก็ย่อลงมาไม่หลุด low นะครับ ก็พยายามพยายามกลับขึ้นไปใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ย่อลงมาก็ไม่หลุดแนวรับเดิมนะครับ ตอนนี้มาดูกันครับว่าแนวทางการเล่นกรอบราคาที่น่าสนใจเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับกรอบราคาที่มองว่าถ้ามีการย่อตัวแล้วจะสามารถเข้าเก็บได้นะครับ ก็ตั้งแต่ราคาโซน ปัจจุบันคือโซนนี้ครับ สามสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ จนถึงประมาณนี้ครับ สามสิบจุดเจ็ดห้า นะครับ สามสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ถึง สามสิบจุดเจ็ดห้า ถ้ามีการย่ออยู่ในกรอบราคาโซนเนี้ย สามารถที่จะทยอยเข้าเก็บสะสมได้นะครับ แต่ถ้าราคาหลุด สามสิบจุดห้าศูนย์ หรือถ้าเพื่อนๆจะ ใจแข็งอีกสักนิดลงมาโซน ประมาณโซนนี้นะครับ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า นะครับ ก็อาจจะพิจารณาตัด stop loss ได้ แต่ถ้าคิดว่าอยากจะเล่นสั้นๆ เอาชัวร์ๆ ก็ stop loss ก็โซนนี้ครับ สามสิบจุดห้าศูนย์ ถ้าหลุดก็ตัดไปนะครับ ส่วนราคาเป้าหมายนะครับ ถ้าเขากลับตัวขึ้นมาได้ เป้าแรกก็มองที่ high ตรงนี้ครับ สามสิบสองจุดสองห้า แล้วก็ไปที่ สามสิบสามจุดห้าศูนย์ แล้วก็เอา high สูงสุดที่ สามสิบสี่จุดห้าศูนย์ เอากรอบคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับ บี ซี พี ก็ มีโอกาสไปต่อได้นะครับสำหรับ บี ซี พี นะครับตามแนวทางนี้ ตัวต่อไปครับ บี ซี พี จี ใกล้เคียงกันนะครับ บี ซี พี แล้วก็ บี ซี พี จี บี ซี พี จี มองภาพมุมกว้างกันก่อนนะครับ บี ซี พี จี ก่อนหน้านี้ก็มีการลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ จนล่าสุดนี้ก็ มีการ ยก จะเห็นได้ว่าในการลงตรงนี้นะครับ มีการเป็นยุคเข้าสู่โซน oversold แล้วนะครับ เมื่อวานนี้ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับ อาร์ เอส ไอ ไว้นะครับ เข้าสู่โซน oversold หมายความว่ามีการขายมากเกินไปแล้ว ผู้ที่รอจังหวะนี้อยู่ก็อาจจะมีการเข้าเก็บแล้วก็ราคาอาจจะยกตัวขึ้นได้นะครับ ตัวนี้มีการ break high ขึ้นมานะครับ จะเห็นจุดนี้อ่า ก็ อาจจะเป็นช่วงเด้งหรือช่วงมีโอกาสที่จะเป็นช่วงการกลับตัวได้แล้วนะครับสำหรับ บี ซี พี อ่ามาดูแนวทางการเล่นกันครับ บี ซี พี จี ครับ ปึ๊บ มาดูว่าราคาที่น่าสนใจเป็นอย่างไรนะครับ ถ้ามีการย่อตัวนะครับแนวรับที่อยู่ใน เก้าจุดเก้าศูนย์ ถ้ามีการย่อตัวในโซนนี้นะครับ เก้าจุด เก้าศูนย์ จนถึงประมาณ แนวนี้นะครับ เก้าจุดเจ็ดห้า อาจจะพิจารณาเข้าเก็บได้ แต่ถ้าไม่ย่อตัวนะครับ มีโอกาสไปต่อเพราะแท่งเนี้ยวอลลุ่มค่อนข้างจะแรง นะครับ แต่ถ้าดูจาก time frame หกสิบ นาที อาร์ เอส ไอ เข้าสู่โซน overbought แล้วเนี่ย ผมว่าน่าจะมีการย่อตัวก่อน ก็ เก้าจุดเจ็ดห้า ถึง เก้าจุดเก้าศูนย์ นะครับ โซนเนี้ยเป็นแนวที่อาจจะพิจารณาเข้าเก็บสะสมได้นะครับ แต่ถ้าลงลึกจริงๆนะครับ เก้าจุดห้าศูนย์ ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นแนวรับสุดท้ายนะครับ เป็นแนวรับสุดท้าย ส่วน ไฮ บนสุดนะครับ เป้าหมายเป้าแรกก็ สิบจุดสองศูนย์ ก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นที่ อ๋อตรงนี้ต้องปรับเป็น time frame day นิดนึงนะครับ อ่ะ เอาใหม่นะครับ อ่า เป้าหมายถ้าเขากลับขึ้นมาได้นะครับ พิจารณาโซนนี้นะครับ สิบจุดสองศูนย์ แล้วก็ไปที่โซนนี้ สิบจุดหกศูนย์ แล้วก็ไฮบนสุดนะครับ สิบเอ็ดบาทสิบสตางค์นะครับ ส่วนราคา stop loss นะครับ ก็ มองไว้ที่ เก้าจุดห้าศูนย์ นะครับ ถ้าหลุดครับ เก้าจุดห้าศูนย์ นะครับ ถ้าหลุด บี ซี พี จี ตัวต่อไป เอส พี อาร์ ซี ดูภาพมุมกว้างกันก่อนนะครับ ภาพมุมกว้าง ก็จะมองว่าเทรนด์ยังเป็น up trend อยู่นะครับ อาจจะมีช่วงย่อตัวแล้วก็ยกตัวขึ้น ในการย่อตัวครั้งนี้ไม่หลุด low เก่านะครับ ไม่หลุด low เก่า ยกตัวขึ้น ยกตัวขึ้นย่อลงมาไม่หลุด low โซนนี้มีการเด้งขึ้น ก็มองว่ามีโอกาสไปต่อได้นะครับ ตรงนี้ มาดูกรอบแนวทางการเล่นกัน เอส พี อาร์ ซี ราคาถ้ามีการย่อตัวนะครับโซนนี้เป็น overbought ไปแล้วก็อาจจะมีการย่อตัวลงมาก่อนนะครับ ถ้ามีการย่อตัวแนวราคาที่มองไว้คือ สิบเอ็ดบาทหกสิบ จนถึงโซนประมาณ แนวนี้นะครับ สิบเอ็ดบาทสี่สิบ นะครับ ก็อาจจะเป็นราคาที่ น่าเข้าเก็บสะสมนะครับโซนนี้อีกจุดหนึ่งก็ได้นะครับ สิบเอ็ดบาทยี่สิบ สามช่วงนี้นะครับเป็นช่วงราคาที่ถ้ามีการย่อตัวก็สามารถเข้าเก็บสะสมได้ แล้วก็ stop loss ก็มองไว้ที่ปลายสุดตรงนี้นะครับ สิบบาทเก้าสิบ นะครับผม ครับสำหรับราคาเป้าหมายนะครับราคาเป้าหมายก็ มองไว้ถ้าเขามีการดีดตัวกลับขึ้นมานะครับเป้าแรกก็สิบสองบาทนะครับ เป้าต่อไปก็นี่ครับ สิบสองบาทสามสิบ แล้วก็สูงสุดที่ สิบสองบาทแปดนะครับก็เป็นกรอบนะของ เอส พี อาร์ ซี นะครับ ตัวต่อไปครับ อี พี จี อี พี จี มาดูภาพมุมกว้างกันก่อนนะครับ ภาพมุมกว้างกันก่อน ภาพมุมกว้างหลังจากที่มีการย่อตัวลงมาแล้วนะครับก็เริ่มมีการทำ sideway up ขึ้นโซนนี้นะครับก็เริ่มมีการยกตัวขึ้นเรื่อยๆมาดู กรอบแนวทางการเล่นการย่อลงมาเป็น time frame เล็กนิดนึง อ่าตรงนี้นะครับ ก็ใน time frame หกสิบ นาทีเราจะเห็นว่า อาร์ เอส ไอ มีการ overbought แล้วก็มีการย่อตัวนะครับตรงนี้เนี่ยจะมองว่ากรอบราคาถ้าเขาย่อตัวแนวรับที่น่าเข้าเก็บสะสมแนวราคาแรกคือสิบบาท ราคา ถัดมาก็อยู่ประมาณนี้ครับ เก้าบาทแปดนะครับโซนนี้เป็นโซนที่สามารถเก็บสะสม ได้นะครับแต่ถ้ามีการลงต่อจนหลุดโซนราคานี้นะครับ เก้าบาทหกสิบห้าหรือใครอาจจะอึดหน่อยก็ตามความสามารถนะครับว่าอาจจะเป็นเก้าบาทห้าสิบหรืออย่างนี้ ก็อาจจะต้องพิจารณาตัด stop loss ไปแต่ถ้าเขามีการเด้งตัวกลับขึ้นไปได้นะครับเป้าหมายเป้าแรกก็มองที่ปลายยอดนี้เลยครับสิบบาทสามสิบ แล้วก็ไปที่ สิบบาทเจ็ดสิบนะครับสิบบาทเจ็ดสิบ ลองดูทางเฟรมใหญ่ว่ามีจุดไหน ที่น่าสนใจอีกบ้างนะครับเป้าหมายแนวต้านถัดไป แนวต้านถัดไป อาจจะมองที่ โซนนี้นะครับ เศษบาทสิบนะครับก็เป็นกรอบคร่าวๆนะครับสำหรับ อี พี จี นะครับ ครับก็วันนี้ก็มีมาฝากเพื่อนๆกันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับกรอบแนวทางการเล่นจากระบบสแกนที่ผมได้สแกนมานะครับก็สำหรับ ผู้ที่เข้าเรียนในคลาสนะครับก็จะได้เรียนรู้เรื่องของการทำ ตั้งค่าระบบสแกนหาหุ้นโดยจะเน้นตรงหุ้นกลับตัวหรือหุ้นที่มีโอกาสที่จะไปต่อได้มีเป้าหมายวางแผนกรอบการเล่นที่ชัดเจนนะครับจุดตัด stop loss และช่วงราคาที่เข้าเก็บสะสม ตลอดถึงการใช้ indicator ควบคู่ไปกับการวิเคราะห์กราฟแท่งเทียนนะครับสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะเรียนรู้ก็รอติดตามนะครับผมจะเปิดคลาส สอนในเร็วๆนี้ครับสำหรับคลิปนี้คงมีมาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ